คุณนายอัจฉราสงวนพงศ์นะคะภริยาท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ ซึ่งคุณนายอัจฉราก็ดำรงตำแหน่งนะคะ เป็นนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยอีกด้วยนะคะ เพราะนั้นเลอค่ามากๆนะคะ ก็เลยต้องแต่งตัว ลายปักลายดิ้นนิดนึงนะคะ ให้สมเกียรติคุณนายและ แต่ยังใส่ตอนนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าบ้านคุณนายอัชรานะคะ อยู่ใกล้ๆแถวๆแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อความปลอดภัยนะคะ เราก็ต้องใส่เสื้อชูชีพเอาไว้นะคะ ไปบ้านคุณนายกันค่ะ ไปยังไงอะเหรอคะ ยังไม่มีสปอนเซอร์เป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะคะ ไปรถโดยสารค่ะ แต่เราก็อยากจะ private แล้วเราก็มี budget ด้วย ก็ต้องตุกๆละค่ะ มาสักคันหนึ่งไหมคุณพี่ตุ๊กๆ ขึ้นรถเปิดประทุนไปหาคุณนายดีกว่าค่ะ สงสัยจะเป็นบ้านนี้แล้วล่ะค่ะ บ้านคุณนาย เปิดประตูเปิดเอง สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะคุณตุ้ยตุย
ใช่ค่ะ คือรบกวนสักนิดนึงค่ะ คือจะมาพบ ท่านนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยอะค่ะ คุณอัชราสงวนพงษ์อะค่ะ
โอ้พี่นี่แหละค่ะอัชราค่ะค่ะ
ค่ะ อันนี้คุณพี่อัชรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าแล้วค่ะดูไม่ผิดค่ะ
อืม
เพราะว่า นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเนี่ยเขาบอกว่าถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณนายผู้ว่าทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้ก็ ประมาณนั้นค่ะถึงกับไม่ต้องบังคับบัญชาแล้วค่ะเพราะท่านเก่งๆอยู่แล้วค่ะ
แต่ละท่านก็มีความสามารถแล้วก็มีความ เด็ดมากเลยค่ะ เพราะอาตุ้ยไปมาหลายจังหวัดแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้มาที่กรุงเทพอะค่ะ ก็อยากจะให้คุณนายนะคะ พาอาตุ๋ยนะคะ ไปชมสถานที่แถวๆนี้นะคะ แล้วก็ ทำอาหารอร่อยๆ แล้วไปจ่ายตลาดกันนะคะ
โอ้ยินดีมากค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ไปล่องเรือนะคะคลองบางกอกน้อยเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ แสดงว่าอันนี้ก็ไม่ฟาวนะคะ
โอ้ไม่ฟาวค่ะได้ล่องเรือแน่นอนค่ะสถานที่ที่จะชมระหว่างล่องเรือนี่ก็มีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะเรือราชพิธีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เรื่องท่องเที่ยวไปแล้วเรื่องอาหารนะคะ คุณนายค่ะ เมนูที่คุณนายจะมาสาธิตให้เราได้ทำกันนะคะ
อ๋อเมนูนะคะมี2เมนูนะคะ
ค่ะ
รายการแรกนะคะก็จะเป็น ต้มซี่โครงหมูเต้าหู้ยี้
โอ้ต้มด้วยเต้าหู้ยี้
ค่ะค่ะ
ไม่เคยทานค่ะ
อ๋อดีค่ะดีค่ะอีกรายการหนึ่งนะคะก็จะเป็นแซงว่ากุ้งนาง
เดี๋ยวจะได้ลองทำค่ะ ค่ะ แล้วเราเอาอะไรมาแซงเป็นกุ้งนางคะ
อ๋อเราใช้กุ้งนางแซงเป็นกุ้งเลยค่ะ
นางอ๋อไม่ได้ว่าเอาอะไรมาแอปเป็นกุ้งนางเราใช้กุ้งนางทำอาหารชื่อแซงว่า
ค่ะถ้าเรามีกุ้งแม่น้ำก็ใช้กุ้งแม่น้ำค่ะ
มีอะไรใช้อันนั้น
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ อาหารประเภทแซงว่านี่เป็นอาหารโบราณโบราณของชาติไทยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมติดตามนะคะ วันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันก่อนเลยดีกว่าไหมคะคุณนายคะ
ค่ะ
ลงเรือนะคะ โอ้ดูลำนู้นโบกกลับมา คุณนายคะพอเข้ามาในพิพิธภัณฑ์แล้วเนี่ยคือเห็นเรือของจริงคือปกติดูแต่การถ่ายทอดสดพระราชพิธีค่ะเรือของจริงสวยงามมากแต่คราวนี้ว่าแต่ละลำเนี่ยมีความสำคัญยังไงชื่อว่าอะไรบ้างอะค่ะจำสลับตลอดเลยค่ะคุณนายขา
เรือพระที่นั่งก็มีอยู่4ลำนะคะเป็นเรือพระที่นั่งนะคะเรือที่สำคัญนี่ก็จะเป็นเรือสุพรรณหงส์นะคะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์หัวเรือเป็นรูปหงส์ค่ะเป็นเรือพระที่นั่งชั้นสูงสุดเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์พระราชินีเท่านั้น
ค่ะ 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 อ๋อ
สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่6ค่ะ
แล้วลำอื่นนะคะคุณนายขา
มีเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะคะ
อ๋อลำนี้ค่ะ
โขนหัวเรือเนี่ยเป็นรูปนาคเจ็ดเศียรค่ะใช้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญหรือผ้าพระกฐิน
ค่ะ
ในกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะ
ค่ะแล้วลำนี้ล่ะคะ
เป็นเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ค่ะสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่5ค่ะ
แล้วลำนี้อะคะ
ค่ะเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่9ค่ะ
อ๋อ สวยงามมากเหลือเกินค่ะคุณนายคะในพิพิธภัณฑ์นี่เรือจอดตั้ง8ลำค่ะทำไมเล่าแค่4ลำอะคะ
อ๋อสี่ลำนี่เป็นเรือพระที่นั่งค่ะ
ค่ะ
เป็นเรือพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ
และอีก4ลำอะคะ
อ๋ออีก4ลำได้ใช้ประกอบพระราชพิธีค่ะ
อ๋อพระบรมวงศานุวงศ์ไม่ได้ทรงประทับที่นั่นเหรอ
ใช่ค่ะไม่ได้ลง
ฝรั่งมังค่าเข้ามาเที่ยวนะคุณนายเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
แหมเป็นยังไงล่ะประเทศฉันมีเรือสวยแบบนี้ ภูมิใจนะคุณนายค่ะ
ค่ะน่าภูมิใจมากค่ะ
ท่านี้ว่าชมเรือพระราชพิธีกันเรียบร้อยนะคะ เราก็มาต่อกันที่วัดสุวรรณารามราชวรวิหารค่ะ เพื่อชมความสวยงามของจิตรกรรมฝาผนัง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 คุณผู้ชมคะสวยงามจริง ๆ เลยค่ะ
คุณนายคะเรายังเที่ยวกันไม่หมดเหรอคะเนี่ย
ค่ะพามาที่งานกาชาดค่ะเพราะว่าเป็นปีที่สภากาชาดไทยครบ120
ค่ะ
ปีค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตลาดน้ำดอกแก้วค่ะ
ตลาดน้ำดอกแก้วเนรมิตขึ้นมาที่สนามเสือป่า
ใช่ค่ะเพราะว่าดอกแก้วเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมดูรายการเสร็จแล้ว ออกมาเที่ยวได้
ได้เลยค่ะ
นะคะค่ะฉะนั้นคุณนายพาตุ้ยเดินไปเที่ยว
ค่ะค่ะ
ตลาดโบราณบางพลี
ค่ะเดี๋ยวเราไปโยนบัวกันนะคะคุณตุ๋ยเคยเห็นไหมคะ
ยังไม่ถึงเทศกาลไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อที่นี่เรามีค่ะเรามีจัดให้ค่ะประเพณีรับบัวโยนบัวนะคะเป็นประเพณีโบราณของรามันนะคะที่สมุทรปราการนะคะก็เชิญท่านที่มาท่องเที่ยวนะคะที่มาตลาดน้ำดอกแก้วเนี่ยเข้าทำพิธีโยนบัวเลยค่ะที่นี่เลยค่ะ
จัดให้ ค่ะ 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 สวยมากเลยค่ะ
สวยไหมคะ มีหลายอย่างนะคะหลายสีด้วยนะคะ
สามารถซื้อไปฝากเป็นที่ระลึกได้
ค่ะค่ะและปีนี้ค่ะได้ทำเป็นที่ระลึก120 ปีสภากาชาดไทยค่ะ
เป็นพวงกุญแจนะคะให้เราได้เก็บกันนะคะร้านนี้
เป็นกระเป๋าจากไข่นกกระจอกเทศค่ะ
กลมๆแบบนี้ไม่ได้เป็นวัสดุใดแต่เป็นเปลือกไข่อะคะคุณนายคะ
ค่ะค่ะ
สวยมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมต้องมาดูนะคะงานกาชาดงานกาชาดต้องมาค่ะคุณผู้ชมคะคุณนายคะ
ค่ะ
อาตุ้ยก็ชิมมาหลายร้านแล้วค่ะแต่ว่าชักอยากจะไปช่วยคุณนายเข้าครัวแล้วค่ะ
โอ้อย่างนั้นต้องไปตลาดกันก่อนไหมคะ
อ๋อใช่เราต้องไปซื้อของจ่ายตลาดกันก่อน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปที่ตลาดพานนกนะคะเดี๋ยวจะพาอาตุ๋ยออกจากงานกาชาดแล้วไปตลาดพานนก
โอเคค่ะ ค่ะ
แล้วเราไปทำอาหารกัน2 เมนูดีไหมคะ
ค่ะ ดีค่ะงั้นคุณผู้ชมพักสักครู่นะคะเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดพรานนกค่ะ